นี่เป็นความเข้าใจของกับผม คือไม่ว่า ไม่ว่าเราจะปฏิบัติ สายไหนๆ ที่ในประเทศไทยท่านสอนเนี่ย กับผมคิดว่ามีความถูกต้องที่เป็นสายหลักๆไม่ว่าจะเป็น หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญที่ท่านสอน กำหนดนิมิตดวงแก้วใสๆ ในฐานที่เจ็ด หรือให้ท่องสัมมาอรหัง เพื่อเจริญสมาธิ กับผมก็กล่าวว่ามีความถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นยุบหนอพองหนอที่ท่านให้เรา กำหนดรู้อาการยุบหนอพองหนอต่างๆกับผมก็กล่าวว่าข้อนี้ก็ถูกต้อง และวัดป่าสายหลวงปู่มั่นที่ท่าน ให้เราเจริญสมาธิโดยกำหนด พุทโธพุทโธนี่ก็ผมว่าก็ถูกต้อง ข้อนั้นเพราะเหตุใดเพราะเหตุว่า เมื่อปฏิบัติ สายต่างๆที่ท่านสอนตามวัดต่างๆเนี่ยเมื่อเราจับ จับหลักได้เราจะรู้ว่า สมาธิ ในทุกๆสายเนี่ย ล้วนนำไปสู่การทำมรรคข้อที่แปดให้สมบูรณ์ ซึ่งจะถูกต้อง ตามหลักของพระพุทธศาสนาทั้งหมด ไม่ว่าจะพุทโธไม่ว่าจะกำหนดนิมิตหรือสัมมาอรหัง หรือยุบหนอพองหนอก็ตามผลสุดท้ายเมื่อจิตละเอียด ก็จะเข้าสู่ปฐมฌาน อันมีวิตกวิจารปิติสุเรคตาอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ เมื่อวิตกวิจารละไปก็เข้าสู่ฌานที่สองและฌานที่สามฌานที่สี่ตามลำดับ เมื่อเข้าสู่ฌานที่สี่ก็ถือว่าสมบูรณ์ในข้อมรรคข้อที่แปดตาม คำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้นไม่ว่าท่านปฏิบัติ สายไหนๆก็ตามสุดท้ายแล้วก็จะ เข้ามาสู่การ ทำมรรคข้อแปดให้บริบูรณ์สมบูรณ์ ตรงกัน ตรงกันทุกวัดหรือทุกสายนั่นเอง เราจะปฏิบัติสายไหนก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะ แล้วแต่จริตของเรา เมื่อเราจะเจริญสมาธิอย่างไรทำให้เรา เข้าสู่ฌานสี่ได้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องไม่ขัดตามหลักของพระพุทธศาสนา เพราะว่าการที่ เจริญสมาธิเนี่ยก็เพื่อ เพื่อทำปัญญาให้แจ้งเมื่อถึงฌานสี่แล้ว ปัญญาเราก็จะมี ความรอบรู้ปราศจากกิเลสและอุปกิเลสทั้งหลายเมื่อไม่มีอุปกิเลสการรู้ทั้งหลายจึงเป็นรู้ ตามความเป็นจริงไม่เอ็นเอียงไปตามความเห็นของตน เพราะตัวตนเราเขาถูกละไปหมด กิเลสและอุปกิเลสทั้งหลายในฌานสี่จะไม่มีพอไม่มีเราจะเห็นธรรมชาติทั้งหลายตรงความเป็นจริง และพุทธศาสนาท่านก็ไม่ได้สอนเฉพาะ มรรคข้อที่แปดแต่ท่านสอนอริยมรรคมีองค์แปด และมรรคข้ออื่นที่ต้องปฏิบัติร่วมก็คือการพิจารณา เวทนาในเวทนาพิจารณากายในกายพิจารณาเวทนาในเวทนาพิจารณาจิตในจิตพิจารณาธรรมในธรรม ซึ่งข้อธรรมทั้งหลายอย่างนี้ก็คืออยู่ในมรรคข้อต่างๆในมรรคมรรคมีองค์แปดนั่นเองเมื่อปฏิบัติรวมกันเนี่ย สุดท้ายก็นำไปสู่การเห็นอริยสัจสี่เมื่อการเห็นอริยสัจสี่เกิดขึ้นเราก็จะ รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเห็นทางว่าอะไรเป็นอะไร จะเห็นว่ากายเป็นของไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตนเราเขาเป็นเพียงธาตุดินน้ำลมไฟเมื่อเราพิจารณาตามข้อธรรมต่างๆซึ่งถ้าใครปฏิบัติก็จะจะเห็น เห็นไปตามลำดับ เห็นไปตามลำดับ ด้วยภูมิปัญญาเนี่ยจึงเป็นผู้ เกิดการเห็นธรรมหรือว่า เกิดการดวงเกิดการเห็นธรรมหรือเกิดดวงตาเห็นธรรมนั่นเองหรือเขาอาจจะเข้าสู่ความเป็นพระโสดาบันในขั้นต้น และเป็นพระสกทาคามี หรือพระอนาคามีหรือพระอรหันต์ตามความเพียรหรือตามอินทรีย์ของตน ดังนั้นแล้วถ้าหากเรามีความสงสัยว่าปฏิบัติสายไหนเนี่ย หรือว่ากลัวสายนี้ไม่ถูกสายนี้ผิดอะไรอย่างเงี้ย ในขั้นที่เจริญสมาธิสายหลักๆเนี่ยก็คือว่าถูกต้องทั้งหมดนะตามความคิดเห็นของกระผมเพราะทุกสายล้วนนำไปสู่ มรรคข้อที่แปดสมบูรณ์นั่นเองคือสามารถเข้าถึงฌานที่สี่ได้นั่นเอง เมื่อเข้าถึงฌานที่สี่แล้วก็เราค่อยไปพิจารณาข้อธรรม มีปัญญาและเอาปัญญาตัวรู้ที่ปราศจากอุปกิเลสทั้งหลายพิจารณาข้อธรรม ดังนั้นแล้ว ข้อนี้จึงตัดความสงสัยในในในสายต่างๆว่าท่านสอนผิดสอนถูก แต่จริงๆเราควรที่จะปฏิบัติศึกษาไปให้เข้าถึงรู้เองอ่ะพอรู้เองเราก็จะรู้ว่าอ๋อเป็นอย่างนี้อย่างนี้ นี่แหละก็คือว่าให้เรามั่นใจว่าไม่ว่าจะปฏิบัติธรรมะสายไหนๆถ้าเราปฏิบัติด้วยความ ความเห็นที่ถูกต้องจับหลักพระพุทธศาสนาให้ได้ก็คือว่าเอามรรคองค์มรรคมีองค์แปดเนี่ยเป็นตัวหลัก เป็นตัวหลักยังไงก็อยู่ในมรรคมีองค์แปดนั่นก็คือว่าเป็นทางที่ถูกต้องนั่นเอง หากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยท่านทั้งหลายด้วยนะครับ